ลองสังเกตเลยครับ เหมือน ซุ้มโค้ง ของวัดไหม <laughs> อันนี้เรียกอะไร ระเบียงคด
ทางเดินรอบอุโบสถเปิดเข้ามาเสร็จพื้นที่ที่โล่งๆตรงนี้เนี่ยก็จะจัดวางด้วยโต๊ะเก้าอี้สำหรับนั่งทำงานของคนในออฟฟิศนี้นะครับก็จะนั่งกันแบบนี้นั่งเรียงกันแบบนี้พอเข้ามาในห้องแล้วเนี่ยนี่ก็จะเป็นพื้นที่วางโต๊ะประชุม
ทุกคนคิดว่าอาคารข้างหลังเนี่ยครับเป็นอาคารอะไรครับ เราออกแบบที่นี่เป็นสำนักงานนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมกับดีมจะพาทุกคนมาดูสำนักงานที่เรากำลังออกแบบมา แล้วก็พาไปดูการจัดสรรพื้นที่และความโดดเด่นของที่นี่ว่ามันเป็นยังไงไปดูกันครับ ออฟฟิศที่เรากำลังก่อสร้างเนี่ยครับมีพื้นที่ประมาณสัก สี่ห้าร้อย ตารางเมตร พื้นที่ตรงนี้ครับจะติดกับถนนหลักของระยอง ผมออกแบบให้ออฟฟิศเนี่ยครับเป็นพื้นที่ที่สามารถจอดเสียบรถข้างหน้าได้ เพื่อให้สะดวกในการเข้าถึงไอ้ตรงนี้ครับผมออกแบบไว้เป็นเหมือนซุ้ม arch โค้งเพื่อให้เขา protect แดดไม่ให้โดนตัวอาคารอย่างเต็มที่ ทุกคนก็จะตั้งคำถามว่าอาคารที่มันไม่มีหลังคาแบบเนี้ยมันจะกลัวน้ำฝนไหมเดี๋ยวให้ดิมอธิบายเรื่องนี้เลย
ถ้าเป็นเรื่องของน้ำฝนเนี่ยจริงๆเราคิดไว้ตั้งแต่ตอนออกแบบแล้วครับด้านบนเนี่ยจริงๆเราเห็นเหมือนจะไม่มีหลังคาแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีหลังคาเมทัลชีททำ slope ซ่อนลงไปอยู่ด้านในแล้วก็เราก็จะก่อ parapet ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เวลาเรามองจากด้านนอกเข้ามาเนี่ยมันจะเห็นเป็นอาคารทรงกล่องสวยงามไม่เห็นหลังคาสูงต่ำให้มันดูไม่โมเดิร์นซึ่งเป็นคอนเซปต์ของออฟฟิศแห่งนี้ครับ
พอเราเดินเข้ามาตรงเนี้ยเดี๋ยวพาทุกคนมาดูเนี่ยตรงเนี้ยไอ้โถงทางเดินเนี่ยก่อนที่จะพาเข้าไปข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เห็นที่วันนี้พามาดูเนี่ยให้เห็นรูปแบบของโครงสร้างก่อนความกว้างของอาคารเราเนี่ยของทางเดินเราเนี่ยก็จะทำให้พอดีพอดีหน่อยสักประมาณสักเมตรยี่สิบเมตรห้าสิบนะครับโถงที่สูงขึ้นไปเงี้ยให้ทุกคนสังเกตข้างบนเนี่ยครับเห็นไหมฮะทุกคนบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้ารางน้ำที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันจะรั่วผ่านรางน้ำไหมเราพับรางน้ำเป็นรางน้ำสแตนเลสขนาดสี่สิบเซนแล้วก็ลึกอีกสามสิบเซน ทุกคนลองสังเกตเลยครับข้างบนเนี่ยครับจะเป็นกระบะน้ำทั้งหมดเลยแล้วเราก็จะต่อท่อเดรนน้ำทุกๆช่วงของเบเสาเป็นแบบนี้มันก็ลดโอกาสในการรั่วซึมของข้างบนได้เราลองนึกว่าตรงนี้ครับคือชายคาของบ้านแบบสมัยก่อนตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนลักษณะแบบนั้นเลยแต่แค่เราแค่เอาแบบซุ้มโค้งเข้ามาให้มันมีลักษณะแบบหวานๆหน่อยนุ่มๆหน่อยให้รู้สึกว่าทุกคนที่มาทำงานในออฟฟิศเนี่ยอยากทำงานแล้วก็ไม่ได้มาออฟฟิศสี่เหลี่ยมๆอึดอัดอึดอัดแบบสมัยก่อนไง
บริเวณนี้ก็จะเป็นทางขึ้นของออฟฟิศเราเราก็จะออกแบบเป็น step ขึ้นมาประมาณ สามสี่ ขั้นครับซึ่งหน้าออฟฟิศเราเนี่ยจะเห็นว่าเชื่อมติดกับถนนของระยองเลยพอเดินเข้ามาแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เห็นโล่งๆตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอนาคตมันก็จะเป็นประตูกระจกบานใหญ่ก็จะเปิดเข้ามาเลยเปิดเข้ามาเสร็จพื้นที่ที่โล่งๆตรงนี้เนี่ยก็จะจัดวางด้วยโต๊ะเก้าอี้สำหรับนั่งทำงานของคนในออฟฟิศนี้นะครับก็จะนั่งกันแบบนี้นั่งเรียงกันแบบนี้เราออกแบบให้พื้นที่นี้น่าจะรองรับโต๊ะได้ประมาณสามแถวครับแถวละประมาณสามตัวได้เข้ามาทางด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องประชุมของเราครับ ซึ่งห้องประชุมเราก็เหมือนกันก็จะเป็นบานประตูกระจกสูงเลย พอเข้ามาในห้องแล้วเนี่ยนี่ก็จะเป็นพื้นที่วางโต๊ะประชุม ผนังฝั่งนั้นเนี่ยจะเป็นที่ติดตั้งทีวี ไว้สำหรับ present หรือว่าคุยหรือประชุมอะไรต่างๆ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีหน้าต่างบานใหญ่อยู่สองบาน ซึ่งก็ถ้ามองออกไปเนี่ยก็จะเห็นซุ้ม arch ของเราด้วยทำให้ในห้องนี้มันไม่ดูทึบจนเกินไป มีแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องได้ เข้ามาสู่อีกห้องหนึ่งเป็นห้องของผู้บริหาร ซึ่งก็จะเห็นว่าห้องผู้บริหารกับห้องประชุมเนี่ยเราจะมีบานหน้าต่างกว้างมากเต็มเบเสาเลย ก็คือผู้บริหารเนี่ยก็จะสามารถเห็นกิจกรรมในห้องประชุมได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้บ้าง ห้องนี้จะเป็นห้องอะไรครับพี่มิน
ออฟฟิศเนี่ยเป็นออฟฟิศที่ต้องสต็อกของอยู่นะครับพอเวลารถมาส่งของเนี่ยเขาก็จะไปส่งข้างหลัง แล้วเขาก็ check up เช็คอะไรข้างหลังเรียบร้อยแล้วก็จะผ่านตรงนี้ที่เป็น reception ที่เป็นคนนั่งทำงานเนี่ยผ่านเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นของที่สำคัญนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นสต็อกของของของที่เราขายอะครับ เพื่อเวลาใครเข้าใครออกเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันมีการขนย้ายหรือผ่านตรงนี้ถ้าเข้ามาเนี่ยก็จะไม่มีช่องเปิดเลย ทุกคนก็จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนตู้ เรียงกันเต็มไปหมดเลย แล้วก็ไม่มีช่องเปิดเลย เพราะมันเป็นห้องที่สำคัญนะครับ เราก็จะเก็บของแล้วก็ล็อกกุญแจไว้ที่นี่เลย อาคารทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกออกแบบให้ ไม่มีส่วนไหนที่แบบปะทะกับตัวแดดเต็มๆเลย เพราะว่าพอเวลาเราทำงานกันกลางวันอะ แสงแดด ในประเทศเราเนี่ยมันค่อนข้างร้อน ถ้าเราออกแบบอาคารให้ผนังเรียบไปเลยอะมันก็มีโอกาสที่จะปะทะแดดเต็มๆ มันจะทำให้เราเปลืองพลังงานมากๆ ต่อให้เราใช้แอร์เยอะขนาดไหนอย่างเงี้ย ค่าไฟมันก็จะโดดขึ้นไปเยอะ หรือว่าเราใช้กระจกที่พิเศษมากๆ มันก็จะเป็นการเพิ่ม cost พวกนี้ขึ้นไป วิธีการออกแบบของเราเราก็เลยออกแบบซุ้ม arch เนี่ยที่ set up ออกไปเพื่อเป็นการป้องกันแดดเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆทั้งหมดเลยลองพาเดินดูไอ้ซุ้มโค้งที่ผมบอกเมื่อกี้ครับว่า ผมไม่อยากให้แดดเนี่ยมันส่องโดนตัวอาคาร ทั้งทั้งที่ผมเนี่ยออกแบบให้ผนังอาคาร มันหนากว่าปกติพิเศษเลยอะ
บ้านที่เราออกแบบหรือออฟฟิศที่เราออกแบบเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นผนังเบิ้ลสองชั้นหนึ่งก็คือเรื่องความสวยงามครับเพราะว่าเวลาเราก่อเสาขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นผนังเบิ้ลเนี่ยมันก็จะมีเป็นเหมือนกับมุมเสาโผล่ออกมา มันก็อาจจะทำให้ความสวยงามเนี่ยมันลดน้อยลงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการระบายความร้อนครับก็คือพอผนังมันมีสองชั้นเนี่ยมันทำให้เวลาแดดส่องเข้ามาเนี่ยมันมีผนังอีกชั้นหนึ่งเป็นตัวดูดซับแสงไม่ให้ความร้อนเนี่ยเข้าไปในห้อง แล้วก็ผนังเนี่ยบางจังหวะเนี่ยตรงกลางเนี่ยก็จะมีช่องว่างเหมือนกันมันจะทำให้มันไม่ได้ร้อนจนเกินไป
ทุกคนลองไปดูบ้านตัวเองทั่วๆไปหรือออฟฟิศตัวเองทั่วๆไปครับผนังตรงเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะอยู่ประมาณสักสิบเซนไอ้ตัวสิบเซนเนี่ยที่ดีมาอธิบายก็คือเป็นผนังชั้นเดียวก่อฉาบแล้วก็ติดอลูมิเนียมเลย แต่ของเราเนี่ยครับ อันเนี้ยจะเรียกว่าชั้นเดียวอ่ะยังน้อยไปเลยครับเพราะว่า <laughs> เราออกแบบให้แบบหนามากเพื่อให้ตรงเนี้ยครับมีความ luxury อะไรที่มันดูมี depth หนาๆมันดูเงี้ยมันจะดูแข็งแรงมั่นคง แล้วก็ให้กลิ่นอายของความ luxury ขึ้นมาพอเวลาเราติดอลูมิเนียมบนเนี้ยปั๊บมันก็จะมี depth ของขอบอลูมิเนียม แต่มันก็จะเพิ่มมาด้วยต้นทุนค่าก่อสร้างที่เพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งเท่าสำหรับชิ้นส่วนของผนังและโครงสร้างอีกประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพอมันมีผนังปุ๊บมันก็จะทำให้โครงสร้างเราอะต้องเพิ่มเยอะขึ้นด้วยลองสังเกตเลยครับเหมือน ซุ้มโค้ง ของวัดไหม <laughs> อันนี้เรียกอะไรระเบียงคด
อืมทางเดินรอบอุโบสถ
ทางเดินรอบอุโบสถ จริงๆแล้วเนี่ยครับเราก็ adapt ออกมาจาก ซุ้มโค้งแบบนั้นแหละครับให้มันมีความรู้สึกเหมือนเออเป็นทางเดินรอบๆ แล้วก็มีชายคาที่คุม บังแดดและฝนนะฮะ
พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ด้านหลังของออฟฟิศเรา ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่สำหรับจอดรถของพนักงาน แล้วก็บริเวณด้านหลังของออฟฟิศเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่อื่นๆอีก ก็คือเป็นพื้นที่ service แล้วก็เป็นพื้นที่ครัวของพนักงาน ก็จะอยู่บริเวณทางด้านนั้นนะครับ เป็นพื้นที่ให้สำหรับพนักงานได้พักผ่อน แล้วก็อาจจะทำอาหารในตอนกลางวัน ซื้ออะไรมากินร่วมกัน ใช้เวลาสังสรรค์ร่วมกันในตอนกลางวันนะครับ
มันจะเป็นพื้นที่ที่เราเห็นว่าเราจะไม่ได้เทโครงสร้างตรงนี้ไว้เลย ตรงนี้จะสกปรกอยู่นิดนึงนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์เรียบร้อยมาแล้วเนี่ยโครงสร้างหลักของเราเนี่ยจะเป็นแค่ขอบเขตตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่เท on ground หมายความว่าเราเทโครงสร้างแยกกับตัวอาคารหลัก แล้วเราจะเสริมหลังคาขึ้นมา ตัวเสาตัวนี้ครับก็จะตั้งขึ้นมาแล้วก็รับหลังคาเป็นชายคาเข้ามา เพราะตรงนี้เป็นเหมือน store เก็บของรถกระบะก็จะขึ้นมาแล้วก็ถอยเสียบ แล้วแพลตฟอร์มเนี่ยครับก็จะยกของ ขึ้นกระบะแล้วก็ออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ที่ผมออกแบบไว้ให้มันมีสักสามสี่ step เนี่ยครับเพื่อให้แบบรถกระบะมาถอยเสียบปุ๊บแล้วสามารถเอา ไอ้ขี้ครับ ลากของออกมาแล้วก็ turn ขึ้นรถกระบะได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ออกแบบให้มันเป็นแพลตฟอร์มแบบนี้ครับมันก็จะลำบากคนยกขึ้นยกลงเหนื่อยนะครับ และอย่างที่ดีมบอกเมื่อกี้ พื้นที่ข้างหลังเนี่ยครับเป็นพื้นที่คล้ายๆ canteen โล่งๆแบบนี้เลย ตัว canteen เนี่ยครับก็จะมีครัวแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็มีโต๊ะกลางพื้นที่เนี่ยก็จะทำเป็นเหมือนระบายอากาศไว้ เพื่อเวลาพนักงานของเราเนี่ยครับมากินข้าวตอนกลางวันบริเวณห้องน้ำเนี่ยก็ออกแบบให้มันโปร่งโล่งเลยกลิ่นอับก็จะไม่อยู่ในนี้ นะฮะห้องน้ำก็จะมีทั้งห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับที่ถูกแยกกันอย่างชัดเจน เพื่อป้องกันเรื่องของกลิ่นหรือว่าความสกปรกของแต่ละส่วนอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ระบายอากาศได้ นี่คือภาพรวมกว้างๆของออฟฟิศที่ระยองที่เราออกแบบกันได้สัก หก เดือนห้าหกเดือนเราทำมันได้ถึงขนาดนี้แล้วในรายละเอียดของงานก่อสร้างเนี่ยครับทุกคนก็จะเห็นว่ามาตรฐานของงานก่อสร้างที่ทีมเราก่อสร้างเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย และถ้าใครอยากมี ออฟฟิศแบบนี้ บอกดีมได้เลยครับเดี๋ยวดีมออกแบบให้ แล้วมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับก็คือหลังคาเนี่ย slope ลงมา slope ของหลังคาเนี่ยอยู่ที่ห้าองศาใช่ไหมแล้วก็
ใช่
ลงมาเป็นรางน้ำส่วนรางน้ำเนี่ยจะเห็นว่าเราใส่
อืม
support ตัวรางไว้อยู่แล้ว เป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ แล้วก็ความหนาของสแตนเลสก็จะหนา เมื่อเราทำรางน้ำเยอะเนี่ยเราสังเกตดิทางเดินตรงนี้ประมาณสักแปดเก้าเมตรเนี่ยเรามีรูระบายน้ำเนี่ยหนึ่งรูสองสาม สี่รูในการ drain น้ำฝน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะป้องกันปัญหาน้ำขังแล้วล้นรางออกมาได้